คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะในเพจเป็นแบล้งค์กันนะผมอยู่กับผมเอ็นบูมนะฮะกับเราจะส่งวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะก็วันนี้มันเบิ้ลๆนะ 22 แล้วก็ปี 66 นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะวันนี้มีอะไรนะ วันนี้ก็จะมี Sig Sauer มี Kimber นะครับ อันนี้เป็นของน้องกายนะครับนะของน้องกายเนี่ยสั่งเข้ามาเป็น Kimber ควันบุหรี่นะครับประกับไม้ธรรมดาแล้วก็อันนี้ขอเป็นแส้นะครับ ก็ให้เป็นแส้ไปนะ เป็น Kuzey Compact นะ อันนี้ก็เป็นของคุณพกครบนะครับ สั่งเข้ามาในหน้าเพจนะครับ ก็แถมเป็นแว่นนะครับนะนี่เป็นอุปกรณ์ safety ที่ต้องใช้นะครับ ก็อย่างบอกแล้วว่าเป็นมหกรรม safety first นะครับ ก็คือความปลอดภัยนะครับในการเล่นพวกนี้นะฮะนะผมก็จะแถมอะไรที่มันสำคัญสำคัญในการเล่นปืน blank กันนั่นเองนะ โอเคนะครับพร้อมกระสุนหนึ่งกล่องนะ อันนี้เป็น Sig Sauer นี่ได้ทดสอบแล้วเนาะนี่ทดสอบเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าได้ให้เราเลือกคัดสรรให้นะครับ ก็จัดการให้นะ นี่เป็น Sig Sauer V220 นะครับ เลขโค้ดก็ 176 นะครับ 176 นะ ตัวนี้นะครับ จุกลำกล้องนี่นะครับเห็นไหมเช็ดน้ำมันให้อย่างดีเลยนะ แล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับนะศูนย์หลังสีขาวนะครับ ศูนย์หน้าสีแดงนะครับ มีครบนะครับนะ อันนี้จะเห็นว่าคราบน้ำมันจะเยอะมากเพราะผมว่าฉีดน้ำมันล้างให้ด้วยนะครับนะ นี่เดี๋ยวขอเช็ดให้ลูกค้าก่อนนะครับนะ เป็นค่าน้ำมันที่ผมฉีดให้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะถ้าได้ไปแล้วมีค่าน้ำมันนะก็คือยิ่งชโลมปืนยิ่งดีนะครับ เพื่อป้องกันสนิมแล้วก็ ป้องกันระบบมันขัดนะครับนะติดขัดนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเรื่องระบบนะก็นี่นะมันจะมีช่องเขาเรียกว่าช่อง safety first นะครับเมื่อเรา ขึ้นลำสังเกตไหมว่ามันจะมีจุดแดงเตือนนั่นเองนะครับโดยที่เราแบบเฮ้ยดูว่าเอ้ย มันขึ้นลำไว้นะครับนะให้เราชะงักนะครับหรือว่าตรวจสอบปืนดูว่ามีลูกกระสุนในรังเพลิงไหมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราลั่นเนี่ยสังเกตดูนะในช่องนะ มันจะหายไปนะครับแล้วก็ตัวปืนเป็นระบบ double action ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลำอีกครั้งนะนี่นะฮะเห็นไหมจะขึ้นสีแดงนะครับถ้าเราลั่น มันหายไปเห็นไหมโอเคนะตัวปืนก็จะเป็น full marking นะครับนะ ยิง Sig Sauer P320 นะครับด้ามปืนก็จะมี2ด้านเลยนะครับตรงกันลื่นก็จะยิง SIG นะครับแล้วก็ magazine นะครับเห็นไหม จะยิง Sig Sauer ทั้ง2ตัวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่ magazine กันดูนะครับนะ นี่นะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับนี่แบบสไลด์แขวนหรือสไลด์เปิดนี่พุ่งเลย สไลด์ปิดนะครับพุ่งเลยนะครับพุ่งเลยนะสไลด์นะฮะ ไม่ติดขัดนะครับลื่นเลยแล้วก็ระบบ double action เนี่ยลื่นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองดูการคัดปลอกนะครับนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผมจะคัดกระปอกเงินและปลอกทองเลยนะนี่นะปลอกทองหัวจะใหญ่ๆนะฮะนี่นะ หัวมันจะใหญ่กว่าปลอกเงินนะครับนะเห็นไหมนี่ นะฮะ นะ หัวจะโบนะครับแล้วมาเป็นปลอกเงินนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อไปนะหนึ่งกล่องนี่หัวจะเล็กนะครับเห็นไหมจะเล็กกว่าตัวปลอกทองเห็นไหมเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปด้วยนะครับเห็นไหมอย่างละสองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับนะ ปึ๊บนะ นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับคัดออกมาได้ดีนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะทั้ง4ปลอกคัดได้ดีนะกด magazine แบบสไลด์แขวนหรือสไลด์เปิดพุ่งเลยสไลด์ปิดนะครับนะ เด้งเลยนะโอเคเนาะนี่นะฮะ นะครับเดี๋ยวปรับสไลด์ลง magazine นะปึ๊บ แล้วก็ marking เตือนจะขึ้นเลยนะครับถ้าเราขึ้นลำลั่นปุ๊บหายไปเลยนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะปรับลงปุ๊บนะ เห็นไหมจุดสีแดงจะขึ้นเตือนนะปุ๊บลั่นหายไปนะครับระบบ double action นะโอเคนะแต่ถ้าเราใส่กระสุนนะยิงปุ๊บมันจะขึ้นลำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นเตือนว่าเฮ้ยขึ้นลำอีกแล้วนะขึ้นลำอีกแล้วนะเรื่อยๆนะ ว่าถ้าลูกหมดมันจะค้างเองนะครับสไลด์นะก็จบไปนะของคุณพกพจน์นะครับนะนี่ เลขโค้ด176นะครับชัดเจนนะโค้ดจะมีทั้ง สไลด์แล้วก็รังเพลิงรังเพลิงจะติดกับ body นะดูดีๆนะครับนะเขาเรียกว่ารังเพลิงกับ body จะติดกันแล้วก็สไลด์จะแยกนะครับก็คือต้องโค้ดตรงกันนะครับอันนี้ผมแถมให้นะครับแว่นแล้วก็กระสุนอันนี้ลูกค้าซื้อนะครับเป็นเซตนะโอเค ต่อมาอันนี้ของน้องกายนะครับของน้องกายเป็น Kuzey Kimber นะครับสีควันบุหรี่หรือสี smoke นะอันนี้เขาเรียกสี smoke นะครับนะ Kuzey เนี่ยจะเห็นได้ว่ามี safe สองฝั่งนะครับซ้ายและขวานะครับซ้ายและขวาแล้วก็นี่นะครับจุกลำกล้องก็จะเป็นแบบแบนๆนะครับไขเข้าได้ห้ามไขออกนะแล้วก็นี่ Kimber อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เลขโค้ด R147 นะครับ เห็นไหม147นะครับเลขท้ายนะโอเคนะเรียกไม้ธรรมดานะตัวนี้อ่ะลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine หมดสไลด์แขวนหรือสไลด์เปิดนะพุ่งเลยนะครับโอเคนะสไลด์ปิดนะครับนะ พุ่งนะครับนี่แบบสไลด์ปิดนะ พุ่งเลยนะก็ดันตรงนี้หน่อยนะครับดันหัวหน่อยนะครับนะนี่นะโอเคนะ สไลด์นะครับ ไม่ติดขัดเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าปกตินะไม่ได้ขึ้น safe นะกดหลังอ่อนเนี่ยลั่นได้เลยสังเกตไหมแล้วก็ action ไม่ได้นะแต่ซิงเกิลได้นะครับง้างนกลั่นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองไม่กดหลังอ่อนดูนะ safe ไม่ได้ขึ้นเห็นไหมลั่นไม่ได้แล้วลองขึ้น safe นะครับผมจะลองขึ้นฝั่งนี้ ปึ๊บดูนะกดหลังอ่อน ลั่นไม่ได้ผมจะลองปรับลงฝั่งนี้ ลั่นได้นะครับก็คือ safe จะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นลำนะถ้าไม่ขึ้นลำเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยแต่ถ้าขึ้นลำปุ๊บขึ้น safe นะครับนะ ปรับลงฝั่งนี้นะลั่นได้นะขึ้น safe ฝั่งนี้นะ ลั่นไม่ได้ปรับลงฝั่งนี้ลั่นได้นะครับนะโอเคเนาะ ระบบ safe สองฝั่งใช้งานได้ปกตินะฮะ magazine เขาจะจุได้8นัดนะของน้องกายนะควันบุหรี่นะจะฝืดๆหน่อยนะเพราะว่า magazine ไอประกับเขาจะไขค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะตัวนี้นะ มาลองดูการคัดปอกกันนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ ลูกสุดท้ายแรง recoil ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine นะสไลด์แขวนสไลด์เปิดนะปึ๊บดันหน่อยนะครับดันหัวหน่อยปึ๊บนะสไลด์แขวนหรือสไลด์เปิดปึ๊บ เข้าเลยนะครับสไลด์ปิดล่ะปึ๊บนะนี่ดันหัวนิดนึงนะเพราะบางทีหัวมันเหงยเกินไปนะครับเพื่อที่จะแขวนสไลด์นะครับนะแต่ถ้าเรามีลูกกระสุนเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้เลยนะ ลูกสไลด์ค้างปรับสไลด์ลงนะครับดูนะ ไม่กดหลังอ่อนนะนกขึ้นลั่นไม่ได้นะขึ้น safe ไม่ได้ขึ้นนะปรับขึ้น safe ปุ๊บฝั่งหนึ่งลั่นไม่ได้ปรับลงฝั่งนี้ปุ๊บกดเรียบร้อยนะอีกครั้งหนึ่งขึ้น safe ฝั่งนี้ปุ๊บ ลั่นไม่ได้ปรับลงฝั่งนี้ปุ๊บลั่นได้นะครับนะนี่นะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าไม่กดหลังอ่อนแล้ว safe ไม่ได้ขึ้นลั่นไม่ได้นะครับปรับขึ้นปุ๊บนะ ลั่นไม่ได้ปรับลงปุ๊บลั่นได้นะครับ โอเคนะเลขโค้ดอะไรเอ่ย147นะครับนะ เห็นไหม147นะอ่ะ magazine เนี่ยเดี๋ยวผม ดูก่อน
สักครู่นะคะ
ชัดไหมอ่ะ magazine เนี่ยผมจะให้ดูก่อนนะถ้าเราใส่กระสุนลงไปนะครับนะเนี่ยตัวนี้เขาจะเหงยมานะครับเพราะเป็นสปริงเอาไว้แขวนสไลด์นั่นเองนะเราใส่กระสุนลงไปสัก 2-3 นัดเนี่ยก็ใส่แม็กได้เลยนะนัดเดียวก็ได้นะเนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปจับเลยนี่ดูนะ เห็นไหม โอเคเนาะ ก็คือถ้ามันไม่มีกระสุนเนี่ยจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าตัวคันขวางที่เขาจะไปปรับไอตัวคันขวางสไลด์ขึ้นเนี่ยมันจะอ้ากว้างหน่อยนึงนะครับก็กดนิดนึงนะครับกดนิดนึง ก็ใส่ได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับนี่นะแต่ไปฝืนดันเขานะพังนะครับ
บันทึกนะคะ
นี่นะ ก็ปกติเนาะโอเคนะครับนะ โอเคนะ เรียบร้อยนะฮะนะ ก็รอบวันนี้นี้ให้แส้ด้วยนะลืมไปนะ อันนี้ลูกค้าขอเป็นแส้นะครับปกติ Kuzey ไม่มีแส้นะผมบอกก่อนนะผมก็ให้แส้พิเศษไปเนาะโอเคนะก็รอบวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องไงต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะก็พยายามรีวิวให้ดีที่สุดแล้วใครอยากเป็นลูกค้านะครับ ID ไลน์ก็ตามนี้นะโอนแล้วจะส่งนะที่เห็นอยู่นี่ก็โอนแล้วจะส่งทั้งที่นะครับแล้วก็ใครอยากดูคลิปของเราใหม่ๆก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เผื่อจะได้ลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้าไปดูกันได้ง่ายนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้า2ท่านก่อนขอบคุณครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับคุณกายนะฮะน้องกายก็ Kuzey Kimber คอนบุรีนะครับนะก็แพ็คเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ของคุณพกพศนะครับเป็น Sig Sauer P320 พร้อมกระสุน 1 กล่องนะครับแพ็คให้เรียบร้อยเลยทั้งสองท่านนะ เดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย